ตามรายงานล่าสุด Binance กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้แบ่งปันการอัปเดตเกี่ยวกับธุรกรรมบิตคอยน์ที่รอดำเนินการ กระดานแลกเปลี่ยนประกาศว่าหลังจากดำเนินการถอนต่อธุรกรรมการถอน บี ที ซี ที่รอดำเนินการทั้งหมดได้รับการประมวลผลแล้ว โดยกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตได้ทวิตว่าการทำธุรกรรมการถอนเงินที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขทั้งหมดได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยเสริมว่าทีมงานของพวกเขากำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก โดยก่อนหน้านี้ Binance ได้รายงานว่าการถอนเปิดใช้งานในการแลกเปลี่ยนในขณะที่ธุรกรรมที่รอดำเนินการได้รับการประมวลผลแทนที่ด้วยค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมที่สูงขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ดังกล่าวในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม Binance จะเปิดใช้งานการถอนจากเครือข่ายสายฟ้าแลบของ Bitcoin ซึ่งจะให้การสนับสนุนล่วงหน้าในสถานการณ์เช่นนี้ ในขณะเดียวกัน Binance เรียกมันว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และอ้างว่าเพื่อป้องกันสิ่งนี้ในอนาคต โดยทาง ซี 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 อี โอ ของ Binance ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความล้มเหลวล่าสุด เขาระบุว่าราคาน้ำมันผันผวนและพุ่งสูงขึ้นในขณะที่ธุรกรรมติดขัดค่าธรรมเนียมสูงขึ้น การหยุดการถอนบิตคอยน์ของ Binance ทำให้ตลาดคริปโตร่วงลงมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดสะสมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามปริมาณการซื้อขายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาได้เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ปัจจุบัน สามสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ โดยล่าสุดราคาของบิตคอยน์มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบไป สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรายังคงมองว่า บิตคอยน์อาจต้องเผชิญกับแนวรับที่สำคัญที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์ในฝั่งของตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone สัญญาณเริ่มกลับเข้าสู่โซนสีแดงอีกครั้งในฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ นักเก็งกำไรเริ่มหายออกไปจากในตัวของ Bitcoin ในฝั่งของตัว Luna Terra Classic lunc ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเรานั้น ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาท ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เรายังคงมองว่าแนวรับที่สำคัญของ lunc นั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า บาท ตอนนี้ในฝั่งของทางเทคนิคเอง lunc ยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับ lunc ในตลาดบ้านเรา ในฝากฝั่งของตลาดมีแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นที่นิยมและร้อนแรงที่สุดในตลาดคริปโตเคอเรนซีล่าสุดวันนี้ ราคาของเหรียญเปเป้ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx ล่าสุดตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์แปดสี่เก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบไปถึง สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งของเหรียญ เอ ไอ Dot ตอนนี้ เอ ไอ Dot มีการซื้อขายกันอยู่ที่สามศูนย์สาม มีศูนย์นำหน้าอยู่ เก้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบไป สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในฝั่งของตัว Baby Doge ตอนนี้ Baby Doge มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองสองหกเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด แปด ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป แปด จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ